สวัสดีครับ ผมซินแสเข่งครับ อาจารย์ชนทัศน์ฤทัยป่อง วันนี้มาที่นี่เพราะว่าอยากจะให้ท่านได้พูดคุยในเรื่องของฮวงจุ้ย การวางหลักของฮวงจุ้ยนะครับ จริงๆแล้วตำแหน่งทิศทางเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด การที่เราจะดูบ้านในตำแหน่งทิศทางหันไปทิศทางที่มีดวงหรือไม่มีดวง ก็จะทำให้บ้านหลังนั้นได้อยู่แล้วมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ การวางตำแหน่งของบ้านเป็นเรื่องของการวางหลักของฮวงจุ้ย เรียกว่าดาวเก้าดาวเก้าดวงนะครับ หรือว่าหลักเก้าแชร์ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็เลยต้องพูดคุยในเรื่องของตำแหน่งทิศทางของบ้านหรือประตูบ้าน ทิศทางที่บ้านเวลานี้ที่เราจะให้ดูนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของทางสามแพร่ง และวันนี้เราจะให้ดูทิศทางตำแหน่งของถนนนะครับ ว่าถนนที่พุ่งมา ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ แล้วก็ กลับมาทางถนน ทางด้านตรงไปนะครับ ก็จะเห็นบ้านหลังนี้อยู่ บ้านหลังนี้อยู่ในตำแหน่งทิศทางที่เรียกว่า ตรงกับทางสามแพร่ง ทางสามแพร่งเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดเพราะว่าถ้าหากว่าบ้านใดก็ตามนะครับ อยู่ในถนนทางสามแพร่ง ก็จะมีผลกระทบเกิดขึ้น เขาเรียกว่าทางผีพุ่งใต้ หรือว่า รถวิ่ง แทงเข้าบ้าน หรือคนจีนเรียกว่าสัว เพราะฉะนั้นอันตรายอย่างยิ่งในการที่จะมีบ้านอยู่ในลักษณะแบบนี้ แต่ว่าบ้านหลังนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่ หรือว่าเป็นบ้านร้าง จะให้เข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าลักษณะรูปแบบของบ้านนั้นเป็นอย่างไรครับ ถ้าหากว่าใครมาอยู่บ้านในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ เรียกว่า อยู่แล้วอาจจะมีเรื่องมีราวให้เกิดขึ้น ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งภายในครอบครัว หรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพเจ็บป่วยไม่สบาย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงในเรื่องของ ทางสามแพร่งได้นะครับ ก็จะดีเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับ